เกมที่ต้องจริงจังกันทั้งคู่
เฮ้ย
อืม
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ย ตื่นแล้วมึงตื่น
ใหญ่ใหญ่มากเลย
มาละอ่ะ
เกมนี้มีชื่อว่าพูดไปสองคำใบ้
พูดไปสองคำใบ้
เออ
พูดไปสองคำใบ้
กติกาคือทีมงานจะมีคำมาให้ทั้งหมด สิบหก คำ ซึ่งจะให้ทั้งคู่ผัดกันใบ้
อืม
และตอบว่าคำที่ทีมงานให้คือคำว่าอะไร
ครับ
อืม
ครับ
โดยการใบ้จะให้ใบ้สองคำ
ครับผม
คำละไม่เกินสามพยางค์
ครับ
สองคำคำละไม่เกินสามพยางค์
โดย คำที่ใบ้ห้ามมีประโยคที่อยู่ในคำที่ทีมงานให้
ห้ามมีคำที่เกี่ยว
ห้ามมีคำนั้นอยู่ในประโยค
ใช
กับคำนั้น
อือ่หือ
อย่า
ถ้าทำได้ไม่ถึงเก้าในสิบหกข้อจะโดนทำโทษทั้งคู่นะคะ
ก็คือรอดก็รอดด้วยกันตายก็ตายด้วยกัน
ใช่
ตายหมู่
อะยอมแพ้เลย
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเล่นเราเล่นเราเล่น
เอ้ยเราต้องเราต้องลองก่อนต้องลองก่อน
อ่ะใครจะใครจะรู้คำใบ้ก่อน
ใครจะใบ้ก่อนเออ
อ่าผมผมใบ้ก่อนก็ได้ครับ
อ่า
อ่ะอ่ะผมหลับตาผมหลับตา
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
เอ่อตัวละคร
อืม
ของคุณ
เทียน
เออ
คำต่อไป
เอาต่อไปอ่ะพี่แจมหลับตาค่ะ
น้องชายของผม
หยาง
เออ
ถูก คำต่อไป
พี่พิมพ์หลับตา
ลูกน้องนายแม่
ป้าเจีย
อ่า
เออ
สบายสบาย
หนึ่งสอง พี่แจมลืมตาค่ะ
คำใบ้แรก
คุณคุณ
จิว
โอเค
คิดอะไรนาน
ไม่เอาให้ชัวร์เอาให้ชัวร์แจมหรือจิวกันแน่ อืมเออจิวอะ
อ่ะ ต่อมา
คำใบ้แรก
แม่คุณ
นายแม่
ไม่ได้มีคำว่าแม่
โอ้ยลืมลืม
อ่า
เสียดายว่ะ
อ่า
เออ
โทษโทษโทษลืม
อ่ะ
อ่ะต่อไป
หนึ่งอ่ะหนึ่งสอง
สมาคมของพ่อผม
สมาคมห้ามังกร
เออ
เออ อ่ะต่อมาต่อมา
เฮ้ยเปลี่ยนนะคู่นี้
เพลงนุนิว
รักแท้
เออ
เออ มาค่ะคำต่อมา อ่ะพี่แจมค่ะ
ตัดแขนเสื้อในเรื่อง
ตวนซิ่ว
เออเก่งนะเก่งนะอ่ะคำต่อมา
เพลงรักแท้
นูนิว
เออ
เออ
ของใช้ ปลุกกำหนัด
ว่านจักรจันทร์
เออ
เออ
ต้องนับคำก่อน <laughs> เกินด้วยวะ
โอเค
คำใบ้แรกค่ะ
เอ่อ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  ศพคนงาน
อาตงศพอาตง
หืม หืม
ศพ
หืม
อาตง เห็ดอาตง
เออ เออ
อ่ะหมดเวลา
เออหมดเวลาเหลืออยู่หนึ่งสอง
ศพอาตง ศพคนงานเห็ดอาตง
เห็ดอะตรง
แสดงว่าคู่นี้เขาเสี่ยงเขาเขาทำได้
โอ้โห
เขาทำได้
ชิว
งาน
อันเนี้ยเกมเนี้ยมันง่าย
ๆอืม
มารอบที่แล้วอ่ะเกมยังยาก
เออไอ้คิดคำอะ